อ่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับก็ตามคำสั่งนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับนี่ น้องเขาสั่งนะครับ เวฟร้อยเอส ยี่สิบห้ามิลนี่ตัวนี้นะครับก็เป็น ปากท่อนะครับยี่สิบห้ามิลนะครับ ของเวฟร้อยนะครับ นี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสวมได้เลยนะครับ เป็นคอสแตนเลสนะครับรับรองไม่ขึ้นสนิมนะฮะตัวนี้ ยี่สิบห้ามิลเวฟร้อยนะครับอ่าเสร็จไปหนึ่งชิ้นนะครับตามคำขอนะฮะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นแป้นปรับองศานะครับ แป้นปรับองศานะครับ แป้น ไอ ดี นะครับปรับองศาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตรงนี้ อ่า ชิ้นที่สามนะฮะก็จะเป็นคอ ไอ ดี นะครับตัวนี้ ผมเอาแบบอย่างดีเลยนะครับให้น้องเขานะฮะนี่ เป็นของมีโอนะครับตัวนี้ ใช้ได้กับรถสี่จังหวะทุกรุ่นนะครับ นี่ เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบสีนะครับค่อนข้างไม่ทนทานนะฮะ น้องเขาบอกว่าเอาแบบทนๆนะพี่เพราะว่าผมเอามาแต่ง แบบสี แบบสีเคยใช้แล้วไม่ทนนะครับพี่มีแบบไหนมั่ง หรือถ้าเป็นแบบสีมียี่ห้อดีๆไหม ผมเอาตัวนี้ให้เลยนะครับเป็นแบบอย่างดีนะครับนี่ นี่นะครับผมหนึ่งชิ้นอีกนะฮะเป็นชิ้นที่สามนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็ คาบูนะครับแดดนะครับตัวนี้ ที่จริงนะครับน้องเขาจะเอาเป็นของ เอ็น Pro นะฮะนี่ครับเป็น เอ็น Pro ตัวนี้นะครับ แต่ผมบอกผมบอกน้องเขาไปว่ามันใหญ่เกินไปนะฮะ มันเป็นคาบูที่ใหญ่เกินไปนะครับ ผมเลยให้น้องเขาใช้แดดแค่นั้นก็พอนะครับ เป็นคาบูแดดนะครับอ่ะไม่ต้องแกะนะครับรู้ๆกันอยู่นะครับ นี่ น้องเขาจะเอาไปใส่นะครับชุดนี้จะเอาไปใส่กับเวฟร้อย น้องเขาทำลูกห้าสามแล้วนะฮะเป็นลูกห้าสามนะครับลูกเคียร์ห้าสามนะครับ สเต็ปเหมือนรถเจ้าปอนๆเลยนะครับลูกห้าสามนะฮะ อ่ะพอน้องเขาติดตามนะครับแล้วก็ทำคล้ายๆกันนะครับลูกห้าสามนะครับ บอกว่าคาบูแค่ของแดดก็พอนะครับไม่ต้องเอาใหญ่มากอ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับ และมีเพิ่มเติมนะครับ มีเพิ่มเติมมานะครับ นี่เลยนะครับ เป็นขอบล้อ falcon นี่น้องเขาบอกว่าทำแต่ละทีไล่เบาให้มันจบไปเลยนะครับ ขอบล้อไล่ขอบล้อ falcon นี่นะครับหนึ่งสองศูนย์คูณสิบเจ็ด นะครับ อ่าเป็นแบบ ขอบเล็กเลยนะฮะ ไหนนอกเดี๋ยวจะให้ดูเบอร์หน่อย นี่เลยนะครับ หนึ่งสองศูนย์คูณสิบเจ็ดนะครับนี่เป็นจำนวน คู่หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็นี่เลยนะฮะ ถามมาว่ามียางเล็กๆเลยไหมพี่เอามาใส่แบบเล็กๆเลยนะครับมีนะฮะ จัดชุดนี้ให้เลยนะครับนี่ จากคาเมลนะครับตัวนี้เล็กมากเลยนะครับเอาไปใส่กับขอบล้อหนึ่งสองศูนย์ สิบเจ็ดพอดีนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์นะฮะ นี่ ห้าสิบทับเจ็ดสิบ สิบเจ็ดหรือหนึ่งแปดห้า สิบเจ็ดนะครับ อ่า น้องบอกว่ามีเล็กกว่านี้ไหมครับมีนะครับมีสี่สิบห้า เก้าสิบ สิบเจ็ดนะครับ เป็นหนึ่งเจ็ดห้า สิบเจ็ดนะครับอ่าแต่ผมดูแล้วนะครับไม่เกินกันนะครับสี่สิบห้าทับเก้าสิบ สิบเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดห้า สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นห้าสิบทับเจ็ดสิบ สิบเจ็ด หนึ่งแปดห้า สิบเจ็ดไม่เกินกันนะครับผมเลยแนะนำให้ใส่ตัวนี้นะฮะนี่ อ่าก็ รอรับได้เลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมจะส่งให้น้อง รัต น้องวิรัตนะครับผมน้องวิรัตน้องวิรัตมงคลดีนะครับจังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยนะครับอ่าชุดนี้ผมส่งพรุ่งนี้นะครับก็รอรับได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ขอสติกเกอร์สองแผ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้สองแผ่นนะครับ อ่ารอรับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ